ขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีแล้ว หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงอยู่ด้านบนนี้นะครับ พักเท้าช่วงเที่ยง ก็ คุณหมอเตรียม สถานที่แล้วนะครับเนี่ย ให้หลวงตาท่านได้พัก เท้าช่วงเที่ยงนะครับที่ร่มไม้นี้ นะครับ หลวงตาก่อน หลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงอยู่ที่นี่นะครับจุดนี้นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ซึ่ง อ่าซึ่งลมก็จะพัดดีนะครับ
เอารถตู้มาเลย
ลมก็จะพัดเย็นสบายนะครับ อันนี้เป็นสวนสับปะรดนะครับ เป็นสวนสับปะรด
เอารถตู้มาจอดตรงนี้หนึ่งว่าถ่ายได้แต่
นะครับภูเขานะครับที่ญาติธรรมมองเห็นนี่ จะปลูกสับปะรดนะครับปลูกสับปะรดกัน
นี่ถอยมานี่เลยหนึ่ง
ครับ ก็หลวงตาท่านได้พักเท้าช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
เอาหักขึ้นไป
นะครับ
หักขึ้นไป
ก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับหน่วยกู้ชีพกู้ภัย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
นะครับก็จะได้ทานข้าวกันนะครับ
เอาแล้ว ได้แล้ว
จริงหันขวางมันนี่ก็ได้นะ ไม่เป็นไรบังไปแล้ว บังแล้วบังแล้ว
ครับขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบสี่นาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้จาริกธุดงค์ มุ่งหน้าต่อนะครับหลังจากพักเท้า ช่วงเที่ยงนะครับ อ่าหมู่บ้านข้างหน้านี้ก็เป็นบ้านนา ผัก ก้ามนะครับเนาะ ตำบล เหล่าเหล่ากองหกนะครับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับนี่ นี่ กินข้าวยังกินแล้วเนาะ <laughs> นี่คุณแม่ท่าน มีรูปหลวงตาครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผม มาจากไหนนะครับคุณแม่
พิษณุโลก
มาจากพิษณุโลก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ ให้เขาทำค่ะ ไม่เยอะอันเดียว
ทำเองทำเอง
ทำเอง
ทำเองทำเองค่ะ
เป็นเป็นพ่อกับปู่
หลวงตาเคาะให้ ไม่ไม่ทำเยอะ ให้หลวงตาเคาะหน่อยค่ะจะเอาขึ้นคอนะคะ
เอาวางเอาวางเอาวางไว้ข้างบนนะครับ เอาวางถือไว้
อ่าสาธุครับ
ค่ะ
เห็นหลายไว้ได้ดอกพ่อแพง สาธุนะครับเปิดเป็นหมื่นเหมือนกันเลย พ่อมันแพงโป้ หมื่นผมบอกนะกรอบ
ทองแท้ป่ะ
โอ้โห บ้านละสามหมื่นอ่ะปู่
คุณแม่ท่าน เอ่อมีรูปหลวงตาตั้งแต่ปีที่แล้วว่างั้นนะครับ แล้วก็เป็นรูป เป็นเหรียญหลวงตาเนาะไม่ใช่เป็นเหรียญนะครับเป็นเป็นรูปแล้วครับ แต่ว่าทำเป็น เอาไปอัดกรอบ เป็นรูปภาพนี่แหละ แล้วนำไปอัดกรอบนะครับ อ่ากรอบกรอบทองนะครับเนาะ หลวงตาท่านก็เลยอยากรู้ว่า อ่าทำมาเยอะไหมนะครับ ถาม แม่ท่านว่า แม่ท่านบอกว่าทำมาอันเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าหลวงตาท่านจะไม่มี วัตถุมงคลนะครับ ไม่มีเครื่องรางของขลังนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนี่ท่านจะไม่มี วัตถุมงคลไม่มีเครื่องรางของขลังนะครับ ท่านไม่ได้ยึดติดนะครับ ท่านจะ นี่ อันนี้ สับปะรดนะครับ อันนี้อันนี้ลูกลูกใหญ่ๆนี่จะเป็นสายน้ำผึ้งบ่เนี่ย แม่มองยังลง สายน้ำผึ้งบ่เนี่ย เนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ยจะหวานหวานนะครับเนี่ย
ได้แล้วเพิ่มได้มันดัน
<laughs> พัน สายน้ำผึ้งนี่มันจะหวานอยู่นะ น้ำก็จะเยอะด้วย
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
ยกน้ำเลยนะครับ
จับยกขึ้นจับยก
ยกขึ้นลูกยกขึ้นประเคนถวายยกขึ้น อ่าต้องยกขึ้นแล้ว เดี๋ยววางไว้กับ ตาให้เด็ก
นี่ วัดนี้จะเป็นวัดที่หลวงตาท่านเคย จำวัดที่นี่นะครับ เมื่อพศหกสิบสามนะครับเนาะ พี่น้องชาวบ้านท่านก็ต้อนรับนะครับเยอะมากครับ ตอนเย็นมาก็มา ร่วมทำโรงทาน นะครับ <laughs> สาธุสาธุครับ
ยกขึ้นหามยกยกขึ้นเลยยก
นั่งลงพนมมือเลยนะครับ
กลับบ้าน สาธุ
สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม